เรื่อง หล่อแบบคน introvert ตอนที่หนึ่ง เพื่อนเงียบหรือหล่อหลบใน เสียงนกหวีดดังขึ้นเป็นสัญญาณบอกให้เริ่มเรียนวิชาพละ ภายในห้องเปลี่ยนเสื้อที่อบอ้าวและอัดแน่นไปด้วยนักเรียนชายม หก เสียงพูดคุยจอแจดังขึ้นเป็นปกติ แต่แล้วเสียงว้าวก็ดังขึ้นมาจากกลุ่มนักกีฬาที่อยู่ไม่ไกลจากเต้ เต้หันไปมองตามเสียง และก็พบว่าต้นเสียงมาจากกลุ่มที่กำลังมองไปที่ขุนเพื่อนร่วมห้องที่ปกติจะเงียบจนแทบไม่มีใครสังเกตเห็น และภาพที่เขาได้เห็นก็คือ ขุนที่กำลังถอดเสื้อนักเรียนออกเผยให้เห็นกล้ามแขนเป็นมัดๆ กับซิกแพคแน่นๆ ที่เรียงตัวสวยงามอยู่บนหน้าท้องเนียนๆ ราวกับรูปปั้นเทพบุตรที่หลุดออกมาจากตำนานกรีกโบราณ เฮ้ยขุน แม่งโคตรหุ่นดีเลยว่ะ หนึ่งในเพื่อนนักกีฬาร้องออกมา ปกติ ไม่เคยเห็นมันถอดเสื้อเลยว่ะ หุ่นดีขนาดนี้ทำไมไม่มาเล่นบาสด้วยกันวะ อีกคนพูดเสริม ขณะที่เพื่อนทั้งห้องกำลังซุบซิบและชื่นชมรูปร่างของขุน มีเพียงเต้คนเดียวเท่านั้นที่ยืนอ้าปากค้างจนแมลงวันแทบจะปีนเข้าไปวางไข่ได้เลย ขุนหันมาสบตาเต้พอดี รอยยิ้มมุมปากเล็กๆ ที่แฝงไปด้วยความขี้เล่นผุดขึ้นมาบนใบหน้าของขุน และวินาทีนั้นเองที่ทำให้โลกของเต้หยุดหมุนไปชั่วขณะ เต้คิดในใจ นี่กูอยู่ร่วมห้องกับเทพบุตรมาเกือบปีเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ย เต้สะดุด เล็กน้อยเมื่อขุนเดินมาหาอะอะอะไรเหรอ ขุนยิ้มบางๆ เปล่า แค่จะมาบอกว่าปิดปากหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวแมลงวันจะเข้าไป เต้หน้าแดงก่ำทันทีที่ได้ยินประโยคนั้น เขาได้แต่ก้มหน้าหลบสายตาของขุนด้วยความเขินอาย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เต้ก็ไม่สามารถละสายตาไปจากขุนได้อีกเลย ตอนที่สอง ขุนพลไม่ได้หล่อเล่นๆ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เต้ก็ตัดสินใจเริ่มต้นปฏิบัติการสืบเรื่องของขุนพล หรือที่เต้เรียกอย่างน่ารักน่ารักว่า ขุนอย่างลับๆในฐานะนักสืบจอมเผือกประจำโรงเรียน เต้เริ่มจากการไปถามเพื่อนๆในห้อง แต่คำตอบที่ได้กลับทำให้เต้ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก คุณเหรอ อ๋อ คนเงียบๆที่นั่งหลังห้องไง ไม่ค่อยพูดกับใครนะ แต่ก็เรียนเก่งอยู่นะ เห็นว่าสอบได้ที่หนึ่งทุกครั้งเลย บ้านรวยมากเลยนะ เห็นว่าที่บ้านทำธุรกิจส่งออกอะไรสักอย่างนี่แหละ ข้อมูลที่ได้รับยิ่งทำให้เต้ยิ่งอยากรู้เรื่องของขุนมากขึ้น และยิ่งสืบไปลึกเท่าไหร่เต้ก็รู้สึกว่า ขุนพลไม่ได้แค่เงียบอย่างที่ใครๆคิดแต่ขุนพลไม่พูดกับใครเลยนอกจากเต้ ไม่ว่าจะในคาบเรียนที่ครูถามหรือตอนที่เพื่อนชวนคุย ขุนก็มักจะตอบแค่สั้นๆหรือไม่ก็แค่พยักหน้าจนบางครั้งคนอื่นก็เลิกที่จะคุยกับเขาไปเองแต่กับเต้ขุนกลับยอมพูดด้วยมากกว่าคนอื่น แถมยังมีท่าทีแตกต่างออกไปอีกต่างหาก เต้คิดในใจนี่มันอะไรกันวะ ทั้งหล่อทั้งรวยทั้งเก่งแต่ทำไมถึงยอมคุยกับกูแค่คนเดียววะ ตอนที่สาม แชทลับกลางดึก คืนวันหนึ่ง ขณะที่เต้กำลังท้อใจกับการทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ ที่แสนยากเย็นจู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นขุนพล ขึ้นรออยู่บนหน้าจอ ทำโจทย์ข้อนี้ยังไงข้อความจากขุนทำให้เต้ถึงกับขยี้ตาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าไม่ได้ฝันไปเขาตอบกลับไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เต้ยังยังเลยยากมากเลย ขุนพลตอบเดี๋ยวสอนให้ จริงดิขอบคุณมากนะทีที่ บทสนทนาเริ่มต้นจากการสอนการบ้านแต่เมื่อเต้เข้าใจโจทย์แล้วบทสนทนาก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆจากเรื่องเรียนก็กลายเป็นเรื่องที่โรงเรียน เรื่องหนังที่เพิ่งเข้าใหม่เรื่องตลกที่เพิ่งได้ยินมา เต้ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของขุนที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน ขุนไม่ได้เงียบเสมอไปแต่เขามีความคิดและมีอารมณ์ขันที่ไม่เหมือนใคร บทสนทนาจบลงด้วยข้อความที่เต้ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นฝันดีครับ เต้มองหน้าจอโทรศัพท์ด้วยรอยยิ้มนี่มันจีบกูอยู่หรือเปล่าวะ หลังจากนั้นการแชทคุยกันตอนกลางคืนก็กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเต้และขุนไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่านี่คือการจีบหรือเปล่าแต่สิ่งที่รู้ก็คือตอนนี้เขาอยากให้ทุกคืนมีขุนอยู่ด้วยตลอดไป ตอนที่สี่คำสารภาพกลางสายฝน ตึงดึงตึงดึงเสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้นเป็นสัญญาณบอกว่า วันอันแสนยาวนานได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เต้ต้องชะงักก็คือ สายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักราวกับฟ้ารั่ว โธ่เอ้ย ไม่น่าลืมเอาร่มมาเลย เต้บ่นพึมพำกับตัวเองด้วยความเซ็ง เพราะต้องไปยืมยืนอออยู่ใต้ชายคาพร้อมกับเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆอีกมากมาย แต่แล้วก็มีร่มคันหนึ่งยื่นมาตรงหน้า กางร่มไปพร้อมกันไหม ขุนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มๆ ที่เต้ไม่เคยได้ยินมาก่อน เขายืนถือร่มคันเดียวอยู่ข้างๆเต้ ราวกับรอเขาอยู่ ทั้งสองคนเดินกางร่มไปด้วยกัน ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงเทลงมาอย่างไม่ขาดสาย ความเงียบที่เคยเป็นปกติระหว่างทั้งคู่กลับอบอวลไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่บอกไม่ถูก จนกระทั่งขุนก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงของเขาชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา กูชอบมึงนะเต้ เต้หยุดเดิน หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เมื่อได้ยินประโยคนั้น เขาหันไปมองหน้าขุนด้วยความตกใจ ขุนยิ้มยิ้มให้ เขายังอ่อนโยนภายใต้ร่มคันเล็กๆ ที่บังสายฝนไว้ให้พวกเขา ไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้ แค่รู้ไว้ว่ากูชอบมึงมากนะ คำสารภาพที่สั้นและง่ายดาย แต่กลับทำให้หัวใจของเต้เต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาข้างนอก นี่ไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นกับเขาและขุน ตอนที่ห้า คำว่าแฟนเริ่มต้นเมื่อใด หลังจากวันนั้นความรู้สึกของเต้ก็สับสนปนเปกันไปหมด เขาตั้งทั้งตกใจ ทั้งเขินอาย และก็มีความสุขอย่างประหลาดใจ เขาเริ่มคิดถึงขุนมากขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะกินข้าวคนเดียว หรือตอนที่กำลังทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ภาพใบหน้าของขุนก็มักจะลอยเข้ามาในความคิดของเขาเสมอ เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆแบบเพื่อน แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในที่สุด เต้ก็ตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปหาขุนที่นั่งอ่านหนังสืออยู่คนเดียวในห้องสมุด เขาเข้าไปนั่งข้างๆอย่างเงียบๆ และยื่นข้อมือไปจับมือของขุนไว้แน่น ขุนเงยหน้าขึ้นมามองเต้ด้วยความประหลาดใจ ขุน เต้พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา กูชอบมึงเหมือนกัน วินาทีนั้น รอยยิ้มที่อบอุ่นและอ่อนโยนที่สุดในโลกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของขุน ก่อนที่ขุนจะจับมือของเต้ให้แน่นขึ้น แล้วกระซิบข้างหูของเต้ว่า จากนี้ไปมึงเป็นแฟนกูแล้วนะ คำว่าแฟนเริ่มต้นขึ้นในห้องสมุดที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่มากมาย และตั้งแต่นั้นมาโลกของเต้ก็ไม่มีแค่สีเทาอีกต่อไป เพราะโลกของเขาถูกแต่งเติมไปด้วยสีชมพูที่สดใสและอบอุ่นของขุน ตอนที่หก ความสัมพันธ์ของเราสองคน หลังจากสารภาพรักกันแล้ว ทั้งเต้และขุนก็เริ่มคบกันอย่างเงียบๆ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ยกเว้นแค่พวกเขาสองคน ขุนที่เคยเป็นคนเงียบๆ ก็กลายเป็นคนขี้หึงแบบเงียบๆแทน ทุกครั้งที่มีเพื่อนเข้ามาคุยกับ คุยหรือสนิทสนมกับเต้ ขุนก็จะใช้สายตาจ้องมองอย่างเงียบๆ จนเพื่อนคนนั้นต้องรีบปลีกตัวออกไปเอง และในทุกวันหยุด ขุนก็จะพาเต้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะไปดูหนัง ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือแม้กระทั่งไปนั่งร้านกาแฟเงียบๆที่มีแค่พวกเขาสองคน ขุนจับมือเดี๋ยวหลง เต้หัวใจเต้นแรงอีกแล้ว ที่คนเยอะขนาดนี้จะหลงได้ยังไงกันเล่า ไม่รู้สิ แต่กูไม่อยากให้มึงหลุดไปจากสายตาของกูเลย คำพูดที่เรียบง่าย แต่ทำแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย และความรักของขุนทำให้เต้รู้สึกปลอดภัย และอบอุ่นอย่างประหลาดใจ ทุกครั้งที่จับมือกันไป ทุกครั้งที่ขุนหันมายิ้มให้ และทุกครั้งที่พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เต้ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น ว่า ต่อไปนี้ขุนคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ ตอนที่เจ็ด ใจเต้นเพราะเธอคนเดียว เต้เริ่มเข้าใจแล้วว่าความเงียบของขุนนั้นไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความรู้สึก แต่เป็นความมั่นคง ขุนไม่ต้องพูดมาก แต่ทุกการกระทำของเขา กลับทำให้เต้อบอุ่นที่สุดในโลก ขุนคอยดูแลเอาใจใส่เขาเสมอ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการเตรียมขนมให้กินก่อนสอบ ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างการวางแผนชีวิตหลังเรียนจบ เต้ ขุน เราจะเรียนต่อที่ไหนดีนะ ไม่ว่ามึงจะไปที่ไหน กูก็จะไปที่นั่นด้วย คำพูดที่เรียบง่ายแต่จริงใจของขุนทำให้เต้รู้สึกเหมือนตัวเองคือคนโชคดีที่สุดในโลก ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนเติบโตไปเรื่อยๆ พร้อมกับความรู้สึกที่มั่นคงและลึกซึ้งยิ่งขึ้น เต้ไม่ต้องการใครอีกแล้ว เพราะตอนนี้หัวใจของเขาเต้นแรงและมีความสุขที่สุด เพียงแค่มีขุนอยู่เคียงข้างกันตลอดไป คืนก่อนสอบกับคำว่าของกูคนเดียว บรรยากาศในห้องของเต้คืนนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง แทนที่จะวุ่นอยู่กับการทบทวนตำราสอบที่กองอยู่เต็มโต๊ะ เต้กลับนั่งอยู่บนตักของขุนที่โซฟาเล็กๆภายในห้อง ขุนกอดเอวของเขาไว้หลวมๆ ส่วนเต้กำลังพลิกดูสมุดจดเลคเชอร์ที่เปิดค้างไว้ ถึงแม้จะพยายามจดจ่อกับการอ่านหนังสือ แต่สายตากลับเผลอไปมองเสี้ยวหน้าด้านหลังของขุนที่กำลังมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ขุน เดี๋ยวสิ มันจะดึกเกินไปแล้วนะ เต้พึมพำเบาๆว่าเมื่อขุนเริ่มสบ ซบหน้าลงที่ซอกคอและหอมซ้ำๆ จนเขารู้สึกจั๊กจี้ไปหมด ก็แค่วันเดียวเอง กูขอเก็บความทรงจำไว้ก่อนสอบ ขุนกระซิบด้วยเสียงแหบพร่า มือใหญ่ของขุนจับมือของเต้ที่วางอยู่บนตักให้กระชับขึ้น ก่อนจะค่อยๆดึงเต้ลงมาประจันหน้ากับตัวเอง กลิ่นสบู่หอมสะอาดที่คุ้นเคยจากตัวขุนทำเอาหัวใจเต้นเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ริมฝีปากที่เต้คุ้นเคยค่อยๆแตะลงมาที่ซอกคออย่างแผ่วเบา สัมผัสที่อ่อนโยนแต่ร้อนแรงทำเอาเต้ถึงกับตัวชาก่อนที่ขุนจะกระซิบบางคำและบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นรัวกว่าครั้งไหนๆ คืนนี้มึงเป็นของกูนะเต้ เต้หลับตาลงอย่างยอมจำนน ปล่อยให้ไออุ่นจากอ้อมกอดของขุนโอบล้อมตัวเขาไว้ทั้งตัว ริมฝีปากของขุนเริ่มเคลื่อนตัวมาที่ริมฝีปากของเขา ค่อยๆจูบอย่างอ่อนโยนและลึกซึ้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ความเงียบของขุนในวันนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกังวลอีกต่อไป เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าความเงียบนี้คือความมั่นคงและอบอุ่นที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลย